ตอนเด็กๆค่ะหนูแบบว่าสนิทกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อแบบว่าชอบพาไปเล่นนู่นนี่นั่นแบบเตะบอลบ้างเล่นบาสนู่นนี่นั่นแบบพาไป ปีนนู่นนี่นั่นบ้างค่ะเล่นอะไรเหมือนผู้ชายแบบว่าผู้หญิงเขาจะแบบไม่ค่อยเล่นแบบ อย่างไงโลดโผนแบบไม่ค่อยปีนป่ายไม่ค่อยเล่นเกมอย่างเงี้ยหนูก็แบบ คือหนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีค่ะหนูชอบตอนเด็กๆเนี่ยหนูชอบ ดูมากสารคดีพวกสัตว์ใต้ทะเลแล้วเขาแบบไปจับแบบปลาไหลไฟฟ้าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างแล้วแบบก็อยากเจอ
เลยว่าทุกเรื่องมั้ยถ้ามีโอกาส
ใช่ค่ะ ฉลามก็ดุดีค่ะหนูชอบคือแบบว่ามันดูแล้วมันสะใจอะเลือดสาดๆอะไรอย่างงี้
ผู้นำอะไรเงี้ย เคยดูนีโมไหม นีโมอ่ะปลานีโมอ่ะ
นีโม่
เออ
หนูรู้จักแต่หนูไม่เคยดูเหมือนพี่ปันใช่ไหม
มันมี เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าดูแล้วมันแบบอย่างเงี้ยมันไหลลื่นดีค่ะมันดูแบบ soft ๆเป็นธรรมชาติแล้วก็ ร่มเย็นดีค่ะ
แม้จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่ Pancake ก็ยังคงชอบธรรมชาติ เหมือนกับสมาชิกพวกเราหลายๆคน เธอด้วยที่ชอบโลกใต้ทะเล ก็ดีนะ ถ้าในเมื่อพวกเราคิดเหมือนกันว่าธรรมชาตินั้นมีประโยชน์กับเราที่รักในธรรมชาติเหมือนกับพวกเรา
โอเคค่ะเล่าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยค่ะ
จ้า
ก็คือออดิชั่นเขาบอกว่าต้องเต้นนะคะหนูก็แบบ ไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นเลยค่ะก็เลยไปเรียนมาก่อนสักประมาณเรียนมาสัก2 เดือนก่อนให้มีความรู้แล้วพอติดปุ๊บอย่างเงี้ยก็แบบไม่มีโอกาสได้เรียนเท่าไหร่ ซ้อมจำได้ว่าซ้อมดึกมากถึง ตี 2แต่พอเปิดเรียนปุ๊บหนูแบบไม่มีโอกาสได้ซ้อมเลยก็อาศัยซ้อมตอนที่อยู่ที่โรงเรียนค่ะเพื่อนก็แบบหันมามอง หนูไม่เก่งทั้งสองอันเลยอะแต่ว่าก็หนูอะเต้นไม่เก่ง skill แบบไม่มีเลยแต่ว่าเน้น performance ตอนนั้นน่ะเพลงมันยากเฉยๆเรียกเพลงยากมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่สอบร้องเพลงครั้งที่สองหนูแบบมีการพัฒนาขึ้นแน่นอนค่ะ สนิทกับพี่เฟรมอยู่ใน ระดับปานกลางถึงมากประมาณนั้นก็จะไว้ใจกันอยู่ ก็สนิทกันค่ะหนูจะเริ่มต้นด้วยอันดับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าหนูก็จะพยายามสู้เพื่อที่จะได้อันดับที่ดีกว่านี้ค่ะ Pancake ค่ะ
เลยที่ความเป็นมาที่หนูจะได้มาอยู่ตรงนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วมันเป็นช่วงปีใหม่ที่จัดงานเลี้ยงกันที่บ้านค่ะแล้วน้องสาวหนูเนี่ยเป็น แฟนคลับของวง BNK อยู่แล้วน้องก็เลยชวนว่าไปสมัครกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลยเตรียมตัวมาสมัครจนได้เข้ามาสมัครก็ได้ผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆค่ะแต่พอน้องได้มาเล่าหลายๆอย่างให้ฟังอ่ะหนูก็ได้ศึกษา ว่าแบบเป็นไปเป็นมาที่มาอะไรยังไงอะค่ะก็ทำให้รู้ว่าแบบว่าวงนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้แบบผิวเผินมากๆเลย ช่วงที่หนูตื่นเต้นที่สุดเลยจะเป็นรอบออดิชั่นรอบแรกเลยค่ะเพราะว่าหนูจะลุ้นว่าแบบ หนูว่าไม่เคยมาออดิชั่นของวงนี้ใช่ไหมคะเตรียมตัวมาประมาณนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นรอบที่ตื่นเต้นที่สุดแต่พอมารอบสองแล้วก็รอบสาม รอบสองรอบสามก็รู้สึกว่านะแบบว่าเหมือนเราที่ผ่านมาเราทำเต็มที่แล้วได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็เริ่มใหม่ จริงๆแล้วอ่ะหนูเป็นคนใจร้อนมากๆค่ะเป็นคนใจร้อน แล้วก็แบบเป็นคนมีหลายอารมณ์คือเหมือนแบบว่าเป็นช่วงๆนะแบบช่วงไหนอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบหนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าชอบอะไรคือชอบสุดหาข้อมูลแบบลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบว่า addict กับสิ่งนั้นสุดๆไปเลยอยู่หอมาตั้งแต่ม.1 แล้วค่ะก็คือหนูมาเรียนต่างจังหวัดตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนกับน้องมูเน่อย่างเงี้ยน้องอาจจะแบบเพิ่งเคยมาอยู่หอที่แบบว่าต้องแยกกับพ่อแม่ค่ะก็อาจจะยากกว่าหนูสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้กับการอยู่หอไปแล้วอะค่ะคือเรื่องที่หนูชอบนะคะในช่วงที่ผ่านมาดีกว่าเพราะว่าในแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกันตอนเราอยู่ในห้องอะหนูก็อยากให้แบบ environment มันดีคือแบบว่าให้เราได้อยู่ในห้องที่แบบ ตามฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าตกแต่งกระถางอะไรเงี้ยตามที่หนูดูมาอะไรเงี้ยเพ้อฝันไปเรื่อย
ได้สีกระถางนะ อันนี้ เป็นอันแรกที่ทำ เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อันที่สอง
จริงๆแล้วอะ reference ที่หนูดูมามันไม่ใช่สีนี้แต่ว่า มันเกิด ความผิดพลาดระหว่าง ชอบทำอะไรที่มันแบบ ทำเองอะค่ะชอบประดิษฐ์เองชอบทำเองไม่ค่อยอยากจะซื้อแบบสำเร็จมาเท่าไหร่คือหนูรู้สึกว่า มันเหมือนหนูได้เข้าไปอยู่อีกโลกนึง แบบว่าเหมือนตอนที่หนูมาอยู่ใน BNK ค่ะแล้วมันกลายเป็นว่าหนูขอพักจากตรงนี้เพื่อไปอยู่ในโลกของหนูอะหนูเหมือนแบบว่าโอ๊ยฉันขอทำตรงนี้เธอมาจะมาทำตรงนี้นะอะไรเงี้ยเหมือน มันเป็นการพักผ่อนของหนูคือเรื่องร้องเลยอะ หนูอะพอจะแบบอย่างที่ครูบอกค่ะหนูพอจะร้องได้แต่ว่ามันยังไม่ดีซึ่งคำนี้มันเป็นอะไร ที่แบบก็ได้นะแต่ว่ายังไม่ดีคือมันเป็นความรู้สึกที่ เฮ้ยแปลว่าเรายัง work hard ไม่พอหนูมาเลยมาเลยหนูก็ซ้อมเลยค่ะในห้องเรื่องร้องเพลงอะหนูพอจะแบบซ้อมด้วยตัวเองได้เหมือนแบบบางทีครูเขาก็จะอัดว่าแบบโน้ตตัวเนี้ยให้ร้องเสียงนี้เสียงนี้อัดวิดีโอไว้ลงไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยค่ะครั้งล่าสุดที่แบบว่ามีสอบแล้วเหมือนหนูอ่ะก็ซ้อมจากการที่ซ้อมมาเยอะๆอ่ะมันมาเห็นผลในครั้งนี้ก็คือหนูอ่ะ จากที่หนูได้ rank ตอนนั้นน่าจะได้ประมาณ rank 3 rank 4นะคะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ได้เลื่อนมาที่ rank 1หนูค่อนข้างแย่เลยนะตอนนั้นอ่ะครูบอกว่าหนูอ่ะก็โอเคนะเต้นได้อะไรอย่างนี้ พอมีสอบครั้งหนึ่งแล้วเรียง rank อะค่ะเหมือนหนูแบบ โฟกัสตรงนี้ไม่มากพอหรือเปล่าอะมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยจากตอนนั้นที่ฉันได้B บวกฉันย้ายมาอยู่ rank 17แล้วซึ่งมันหลังแล้วหลังสุดๆแล้ว ก็เลยแบบ ไอ้เรื่อง rank อะหนูไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่หนูเครียดตรงที่หนูไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยเหรอ จากการที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้หนูก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยพอหลังจากวันนั้นนะหนูเครียดมากตอน หนูร้องแบบทุกคลาสที่มันยากจริงๆใช่ มันแบบ มันยาก แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้นะคะแต่ว่ามัน มีแบบกำลังใจในระหว่างคลาสที่หนูแบบ ได้กำลังใจจากคุณครูมาจากที่หนูได้เรียงแรงได้อยู่หลังๆมีคำคำหนึ่งกล่าวไว้ว่า you get what you work for not what you wish for ก็คือเราจะได้ในสิ่งที่เราลงมือทำค่ะไม่ใช่ในสิ่งที่เราอวยพรขอพร Earn ค่ะ
เราที่มันทำด้วยกระดาษโบกบินออกมาจากบนภูเขาที่สูงชันจับใจ พอค่ะ
หนูรู้สึกเสียงไม่ดีอะวันเนี้ย
ฮัลโหล
ตอนแรกที่อยู่ม.1 ค่ะ ช่วงม.ต้นคือหนูอยู่โรงเรียนหญิงล้วน ทีเนี้ยที่โรงเรียนก็แบบไม่มีสนามบอลใช่ไหมเพราะว่าแบบด้วยความที่เป็นหญิงล้วนคงแบบไม่มีใครอยากเล่นแล้วทีนี้แบบบังเอิญว่าที่โรงเรียนดันมีคลับด้วยค่ะ แบบเป็นเหมือน activity ตอนเย็นอะไรอย่างงี้ที่แบบเหมือนเป็นความทีมเวิร์กกับเพื่อนด้วยค่ะ เหมือนแบบทุกอย่างในทีมมันต้องประสานกันเพื่อที่แบบจะทำคะแนนให้ได้ ยังมีเรื่อง goal ด้วยค่ะ คือเหมือน goal มันก็เป็นเหมือนจุดมุ่งหมาย คือจริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนเรียบร้อยเหมือน เราก็พยายามทำให้ถึงจุดมุ่งหมายอะค่ะ การเรียนเนาะ กีฬาอื่นหนูก็เล่นค่ะแต่ว่าหนูชอบเล่นฟุตบอลมากที่สุดเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกิจกรรมที่แบบทีมเวิร์กแล้วก็เหมือน ได้วิ่งอะก็ BNK ก็เหมือนแบบ ทำให้หนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วหนูควรที่จะใส่ใจคนอื่นให้มากขึ้นแล้วก็แบบ ใส่ใจกับคนรอบข้างอะค่ะมีความพยายามมากขึ้นในเรื่องต่างๆเลยอะค่ะ แบบหนูพยายามที่จะร้องเพลงให้ดีขึ้นเพราะว่า ทุกคนก็ต้องพัฒนาถูกไหมคะทำไมชีวิตคนเราต้องกดดันขนาดนั้นด้วยอะก็แบบ เราต้องกดดันตัวเองเพื่อที่จะแข่ง กับแม้กระทั่งแข่งกับตัวเองหรือแข่งกับคนอื่นมันก็ต้องกดดันตัวเองหนูรู้สึกว่าทุกคนก็สำคัญหมดอะทุกคนมีค่าเท่ากัน คือแบบเหมือนเวลาหนูอยู่ปกติใช่ไหมมันก็จะมี passion ขึ้นมาในหัวตลอดอะว่าแบบปิ้งอยากทำอันนี้จังเลยหนูก็ยังอยากทำแบบหลายๆอย่างให้แบบแฟนคลับเห็นอะ ตัวเราก็คือแพมค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจจากทุกช่องทางแล้วก็หนูรับรู้หมดเลยนะไม่ว่าแบบจะส่งอะไรมาอะไรอย่างนี้หนูก็ขอบคุณนะคะที่แบบมาคุยกันมาเล่นกันให้แบบทุกคนรู้สึกว่าหนูเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ของทุกคนค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เป็นการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆถึงในอนาคตอะค่ะที่แบบได้เจอกับโลกกว้าง หนู Pampam BNK48 ค่ะ